จุดสุดท้ายของเมืองไทยดีๆวันนี้นะคะสำหรับสายที่มาทำทุกอย่างแล้วแต่ว่าอยากมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะแนะนำที่นี่เลยที่อำเภอธวัชบุรีนะคะนั่นก็คือแพตาพูนใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่ยาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่เหมาะกับใครอะไรยังไงบ้างคะ
อ่า นักท่องเที่ยวนะคะที่มาทำธุระ
อ่า
อ่า ธุรกิจในร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะ
อ่า อยากมาชิลๆแพริมน้ำนะคะ เรามีทั้งโต๊ะด้านบนแล้วก็แพด้านล่างนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า ช่วงนี้เป็นหน้าน้ำนะคะ น้ำก็จะเยอะสักหน่อย
อืม
อ่า ไม่แนะนำให้ลูกค้าเล่นนะคะ
ค่ะ
อ่า ทางแพเรานี่จะเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ
แบบ อ่า ปลานิลอบฟางเออ
อ่า
ปลาคังลวกจิ้ม ปลาเป็นปลาแม่น้ำชีโดยแท้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ปลาหมูทอด
อ่าปลาหมูทอด
เป็น ใช่ค่ะ เป็น เป็นปลาที่หากินยากมากเลยค่ะ
อื ม
อ่า อ่า ชาวบ้านเขาจะไปดักตรงเอา เอาที่กระบอกไม้ไผ่น่ะค่ะ ไปแช่ไว้ในน้ำ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งยามครั้งหนึ่ง ไปไป
อืม
ไปดักไว้ค่ะ
เดี๋ยวทานไปด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ จะเอามาทอดหรือต้มก็ได้ค่ะ
อ่า
ที่เป็น อ่า ขึ้นชื่อของแพเรา คือต้มไก่ใบมะขามอ่อนค่ะ
อ่า
เป็นต้มไก่บ้านค่ะ
ว้าว
ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนที่เป็นแบบไก่บ้าน แท้ๆเอ่อ
อืม
ที่ชาวบ้านที่เขาเลี้ยง แล้วเขาก็เอามาส่งที่ร้านเรา
ค่ะ
พวกข่าตะไคร้ก็ของ ชาวบ้านที่เขาปลูก
ค่ะ
อ่า เป็นรายได้เสริมก็มาส่งที่เราค่ะ
ทุกอย่างวัตถุดิบคือมาจากชุมชน
ใช่ค่ะ
เราสนับสนุนชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของการเปิดวันเวลายังไงบ้างคะ
อ๋อ เปิดวันธรรมดา
อืม
เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
อืมนะคะแต่เลิกก็เปิด
เปิดค่ะ
อืม
ยกเว้นน้ำท่วมร้านค่ะ
ค่ะ <laughs> ยกเว้นน้ำท่วมร้านนะคะมาได้ทุกวันเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ชอบแบบข้างบนหรือข้างล่างแบบเล่นน้ำแบบหย่อนขาชิวๆได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ถ้างั้นอยากให้พี่เยาช่วยฝากช่องทางการมาหน่อยค่ะว่า
อ๋อค่ะ
สามารถมาได้ที่ไหนนะคะบอกกันหน่อยค่ะ
อ๋อ ถ้าจากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าจากตัวเมืองร้อยเอ็ดมาที่ร้านเราก็ประมาณ สิบหก กิโลนะคะ อ่า เข้าบ้านหัวโนนมาจับ จี พี เอส มาเลยนะคะปักหมุดมาเลยร้านแพตาพูน
ค่ะ อืม
ทะเลร้อยเอ็ดก็จะมาถึงที่นี่เลยค่ะ
ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะที่อำเภอธวัชบุรีมาเลยแนะนำที่นี่นะคะก็สามารถมาตามช่องทางอย่างที่พี่เยาได้บอกไปนะต้องบอกว่าเมนูเมื่อกี้แอบกินไปด้วยระหว่างคุยอร่อยมากๆเลยค่ะเนื้อปลานี่สดแล้วก็แน่นมากๆใช่ค่ะก็สำหรับใครที่อยากมาก็ฝากที่นี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาพี่เยาพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะไปกับรายการเมืองไทยดีวันนี้ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ สดค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ